มาตรการสำคัญอย่างหนึ่งในการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด-19 คือการควบคุมในกลุ่มแรงงานต่างด้าวค่ะ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ให้แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องนะคะ กรมการจัดหางานจึงขอให้ผู้ประกอบการเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวให้เสร็จสิ้นตามขั้นตอนค่ะ เพื่อที่จะได้ทำงานอย่างถูกต้องในประเทศไทย
การติดเชื้อโควิด-19 ในกลุ่มแรงงานต่างด้าว ทำให้รัฐบาลโดยนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี มีมติเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ผ่อนผันให้คนต่างด้าว 3 สัญชาติ คือลาว กัมพูชา และเมียนมา ที่เข้ามาในประเทศไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักร สิ้นสุดลงก่อนวันที่ 29 ธันวาคม 2563 ได้อยู่ในประเทศไทยและทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งเป้าหมายสำคัญในการให้แรงงานกลุ่มนี้มาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง เพื่อต้องการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานผิดกฎหมาย งานกลุ่มนี้จะได้รับการผ่อนผันให้อยู่และทำงานในไทยได้ 2 ปี จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 จากการลงทะเบียนออนไลน์ภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2564 และสรุปข้อมูลในวันที่ 18 เมษายน 2564 พบว่ามีแรงงานต่างด้าวมาลงทะเบียนแล้ว 654,864 คน เป็นกลุ่มที่นายจ้างยื่นบัญชี 596,477 คน และกลุ่มแรงงานต่างด้าวแจ้งข้อมูลบุคคลโดยไม่มีนายจ้าง 58,387 คน ในจำนวนนี้มีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุมัติบัญชีรายชื่อแล้ว 603,188 คน คิดเป็น 92.11% จัดเก็บอัตลักษณ์บุคคลได้แล้ว 470,933 คน คิดเป็น 71.91% ผ่านการตรวจโควิด-19 จำนวน 372,390 คน หรือ 56.87% ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญก่อนจะขอใบอนุญาตทำงานที่ทำไปแล้ว 105,507 คน หรือ 16.11% และจัดทำบัตรประจำตัวคนซึ่งไม่มีสัญชาติไทย หรือบัตรชมพูได้เพียง 38,177 คน หรือ 5.83% อธิบดีกรมการจัดหางานจึงขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการ
ได้รับอนุมัติตามบัญชีรายชื่อ
และแรงงานต่างด้าวเร่งดำเนินการขั้นตอนตรวจโควิด-19 ตรวจสุขภาพ
ได้
ทำประกันสุขภาพ
ทำ MOU กับกระทรวงสาธารณสุขต่างๆให้ตรวจสอบข้อมูลตรงนี้ก่อนไม่อยากให้เสียเงินซ้ำซ้อนนะฮะ
และจัดเก็บอัตลักษณ์บุคคล กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ซ้ำหรือบางคน
ที่ขยายเวลาไปจนถึงวันที่ 16 มิถุนายน 2564 โดยแรงงานต่างด้าวที่ลงทะเบียนแบบมีนายจ้าง
ส่งรูปท่านไป ชักชวนกลุ่มนี้
นายจ้างต้องยื่นขอรับใบอนุญาตทำงานผ่านระบบออนไลน์ภายในวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ส่วนแรงงานต่างด้าวที่ลงทะเบียนแบบยังไม่มีนายจ้าง ต้องมีนายจ้างรับเข้าทำงาน และยื่นขอรับใบอนุญาตทำงานภายในวันที่ 13 กันยายน 2564 และกระทรวงมหาดไทยจัดทำทะเบียนประวัติออกบัตรชมพูได้ภายในวันที่ 31 มีนาคม 2565
ที่ทำ MOU กับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยอดทั้งหมดตอนนี้คือ 56% นะครับส่วน ขบวนการที่ทำพร้อมการตรวจหาเชื้อโควิดก็คือการพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับได้ 70% แล้วนะครับคาดว่าถึงวันที่ 16 เมษายน 16 มิถุนายนนะฮะก็ เป็นตัวเลขคงจะเกิน 80%
มีโรงงานอะไรบ้างที่เป็นลักษณะงานเดียวกันและแตกต่างกัน
อธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่า ในระหว่างขั้นตอนการจัดทำบัตรชมพูกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนออนไลน์แล้ว
พอตรวจหาเชื้อโควิดเรียบร้อย ก็พาคนไป ตรวจอัตลักษณ์บุคคลนะครับไป
สามารถทำงานได้อย่างถูกต้อง แต่ขอให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามขั้นตอนให้แล้วเสร็จ
ดำเนินการ
หากไม่ทำจะมีโทษสำหรับแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องปรับตั้งแต่ 5,000 ถึง 50,000 บาท และถูกส่งกลับ รวมทั้งไม่สามารถขอรับใบอนุญาตทำงานได้อีก จนกว่าจะพ้นโทษมาแล้วเป็นเวลา 2 ปี รวมถึงนายจ้างที่รับคนต่างด้าวผิดกฎหมายไว้ทำงาน ก็มีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาท ต่อแรงงานต่างด้าว 1 คน หากทำผิดซ้ำจะมีโทษถึงจำคุก และไม่ให้จ้างคนต่างด้าวทำงานอีก 3 ปี
เหตุผลหลักสำคัญคือแรงงานกลุ่มนี้เราต้องการตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ เหตุผลรองขึ้นมาก็คือ นายจ้างสามารถ จ้างคนต่างด้าวโดยถูกกฎหมายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าดูตาม สื่อต่างๆออกมาว่ามีแรงงาน ลักลอบเข้ามาทำงานโดยผิดกฎหมายนะครับซึ่งบางครั้ง มันมองว่ากระทรวงแรงงานตกเป็นจำเลยนะครับความจริงกระทรวงแรงงานเรามีหน้าที่ในการ ออกใบอนุญาตทำงานนะครับการตรวจสอบ การทำงานของคนต่างด้าวในสถานประกอบการนะครับเพราะแรงงานกลุ่มที่เข้ามาจากชายแดน หลักๆก็คือ เข้ามาทำงานลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมายนะครับ อันนี้เป็นภารกิจสำคัญที่ทางกระทรวงแรงงานโดยกรมการจัดหางานจะต้องนะฮะ เข้าไปดำเนินการตรวจสอบนะ ปราบปรามจับกลุ่มแรงงานกลุ่มนี้ที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ รวมทั้งนายจ้างที่จ้างคนต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ
ขณะที่นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน สั่งการให้อธิบดีกรมการจัดหางาน ตรวจสอบผู้ประกอบการที่ไม่นำแรงงานที่ผิดกฎหมายมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง ก็จะถูกดำเนินคดีด้วย
เขาก็มี QR code ในการลงทะเบียนไว้ แต่ถ้าคนที่เอามาแบบเถื่อนมาอีก อันนี้ไม่มีอะไรเลย อันนี้ผมจับจริงแล้วดำเนินคดีสูงที่สุดนะผมถือว่า ให้โอกาสกันแล้ว รอบหนึ่ง ขยายเวลากันแล้วรอบหนึ่งถ้ายังจะทำกันอีก ถ้ามีอย่างนี้อีกก็ต้องจับ ขบวนการจะหมดสิ้นไป เอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาแล้วฉีดวัคซีน ให้ครบ แล้วก็ตรวจโควิดกัก14 วันโอเคปล่อยเข้ามาเลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ย้ำถึงผู้ประกอบการนะคะ ถ้าหากว่าไม่ขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ ทัพนี ศรีชัย The Reporters รายงาน